วันนี้เราอยู่กับรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอนะมันคือ Great Wall Motor ก็คือคันนี้เป็น Haval H หก นะครับให้ดูก่อนว่าตอนนี้เรากำลังตั้งศูนย์นะเรามีสเปค Haval H หก นะครับไม่ได้มีแค่ H หก นะ Jolion ก็มี Ora ก็มีเราติดตั้งโช้ค Silver Neo Max Prime ใส่ในเจ้า Haval H หก คันนี้นะครับคือโช้คครับผมดูการติดตั้งของเราใส่เข้าไปแล้วลูกค้าบอกว่าต้องการความสูงเท่าเดิมจัดให้ไม่มีปัญหาจะสูงเท่าเดิมจะสูงกว่าเดิมจะโหลดจัดให้ครับนี่คือโช้คหลังปรับให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เซตให้อย่างดีนะครับผมบอกเลยว่าขับดีขึ้นแน่นอนนะครับไม่โคลงเคงนะครับเรามีจำหน่ายทุกแบรนด์เลยนะครับผมอย่างเงี้ยตัวนี้ Silver เรารับประกันให้สองปีเต็มถ้าเสียมีปัญหามาเคลมให้เราเราดูแลให้ฟรีครับวัชรพลดูแลลูกค้าเต็มที่อยู่แล้วครับมีโปรโมชั่นด้วยนะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนชุดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแถมมี cashback เงินคืนนะขึ้นอยู่กับบัตรบางบัตรให้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะใครสนใจโช้คนะครับใส่รถ Haval H หก นะครับเรามีทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับติดต่อเข้ามาหาเราได้ครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับวัชรพลออโต้วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ I have ชัดๆอันนี้ติดตั้ง Silver Neo Max Prime ไปอันนี้ความสูงเท่าเดิมมาลองวิ่งดูซิว่าเป็นไงบ้างโช้ค หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สี่ต้นได้สปริงปล่อยมือขับนิ่มๆเนียนๆใส่กันรอยนะเห็นป่ะ ดูแลรถลูกค้าอย่างดีนะครับรู้กันรู้มืออยู่แล้วนะครับกันพวงมาลัยกันเบาะเรียบร้อยนี่ไม่ได้เตรียมนะนี่คือมาตรฐานของเราทุกคันนะครับเป็นไงนั่งนิ่มเนาะส่วนใหญ่เราเซ็ตให้เราจะเน้นความนุ่มนวลแล้วไล่จากความนุ่มนวลที่เราชอบแล้วไปลองกับลูกค้าเดี๋ยวลองเข้าโค้งแรงๆดูสักหน่อยหนึ่งเนี่ยดูเนี่ย Fortuner เนี่ยเทโค้งฟู่ Fortuner ดิ เปลี่ยนเลนหน่อยเอาดูดิ ไง เนี่ย เนี่ยผ่านข้อต่อเห็นปะ คมพวงมาลัยคมขึ้นเนี่ยดูดิลงคอสะพาน ลงคอสะพานแน่นๆเดี๋ยวเปลี่ยนเลนนิดนึงอ่ะปึ๊บ เป็นไง ดีป่ะ
คอสะพาน
ตัวคอสะพานฮึบอ่ะเราขึ้นสะพานแบบเร็วๆเลยแล้วกัน ฮึบโอ้โห
ก็อยู่
โอ้โห ไม่ได้แข็งเกินไปนะอยู่เลย firm จัด หนึบจริง